อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับ Replay ไซคอปนะครับ ก็ ต้องบอกว่ามันมืออ่ะ <laughs> เลยมาอัด replay กันให้ดูนะครับ ก็ฝั่งตรงข้ามนะครับมีเฟย่าไทเกียวนะครับอลูกาไซคอปแล้วก็มีอาครับฝั่งเราเนี่ยมีไลลานะครับไทเกียวเซเบอร์ชูแล้วก็ไซคอปครับ
Five seconds till the enemy
ตอนแรกอ่ะก็มีคนเลือกออโรล่านี่แหละ แต่ด้วยความที่
Troops deployed.
อ่าเราก็กด win rate ให้เขาดูครับเขาก็เลยเปลี่ยน
Launch attack! Launch attack!
ต้องบอกว่าเกมนี้โยกมันครับก็เลยอ่าอัดคลิป เก็บไว้ให้ดูกันนะครับเพลินๆนะครับ มีฉากเสี่ยงอ่ะ <laughs> ฉากเสี่ยงเลยนะ มีฉากเสี่ยงตายเยอะนะครับ ช่วงต้นเกมอ่าก็ฟาร์มคลิปไปเรื่อยๆนะครับช่วงต้นเกม พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะวันนี้นะ <laughs> เพิ่งตื่นครับงงๆมึนๆแล้วก็อยากเล่นครับ เข้ามาเล่นตาแรกก็บันเทิงเลย ต้องบอกว่าทีมดีด้วยครับ ทีมกล้ายืนอยู่ด้วยแล้วก็ชูเนี่ยเข้าไปตบให้หลายจังหวะเหมือนกัน
Universal gravitation determines planetary interaction.
นี่ก็ฟาร์มไปครับระเบิด creep นะครับออกมีดฟาร์มขนาดออกมีดฟาร์มในเลเวลเรายังช้าเลยนะ จริงๆน่าจะเลเวลไวนะเพราะว่าเราออกมีดฟาร์มเลเวลสองเลย ขนาดลงทุนซื้อมีดฟาร์มนะครับนี่ไล่คาอาลูกาดครับจังหวะแรกครับไม่ตายครับ แล้วก็มีไทเกียวจะ warp ครับแต่ว่าพี่เนี่ยเลเวลสี่แล้วครับ ก็ยืนเห็นอยู่ครับว่าไทเกียวจะ warp ก็ skill เข้าไปครับ ulti ครับ ได้ first blood แรกมานะครับ ระยะ skill หนึ่งของไซคอปมันไกลมากครับ อันนี้ซื้อของนะ ซื้อสร้อยมาสามเส้นนะครับ จริงๆจะซื้อแค่สองแหละครับแต่ว่ามันกดพลาดนะครับเลยไป ก็ต้องขายทิ้ง เพราะว่าเราใช้แค่สองเส้นนะครับเราก็เลยซื้อไว้ก่อนสองเส้นครับเส้นหนึ่งไว้ทำยันปลุกเสกอีกเส้นหนึ่งไว้ทำอ่า ไอผลึกน้ำแข็งอันเก่าอ่ะมันชื่อกระทาราชินีอะไรก็ไม่รู้กระทาราชินีน้ำแข็งนะครับ เนี่ยลูกาดเขาจะเข้ามาครับเราก็ ulti ใส่ไว้แล้วก็มีไทเกียวกระโดดเข้ามาครับ เห็นไหมจังหวะนี้เราเกือบตายครับ ว่าชูเข้าไปตบนะครับแล้วเนี่ยก็เตะชงมาเราก็ยืนรออยู่ในป้อมครับ แต่ว่าก็โดนขึ้นดาบไทเกียวแล้วก็ลาโลกไปนะครับเพราะว่าจังหวะไทเกียวเขาเห็นนะครับว่าเรายังยืนอยู่นะ ซัดขึ้นดาบมาซะ ล้อเกิดครับวิ่งขึ้นมาใหม่ครับดุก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 ปั่นมาอีกแล้ว
Initiate retreat.
ฆ่าไปหนึ่งตายอ่ะฆ่าไปสองนะครับตายไปหนึ่งครับ ก็ได้ไทเกียวมาแล้วก็ได้อลูกาดมานะครับ นี่ครับฟาร์มรัวๆครับ ulti ใส่ creep ด้วยเป็นไงล่ะ สงสัยต้องหาวิธีล็อกเป้าใหม่นะครับเพราะว่าจังหวะบางทีมัน ulti ใส่ creep นะครับไม่ได้ ulti ใส่ฮีโร่
An enemy has been slain.
โอ้อลูกาดฆ่าชูครับไม่คิดว่าชูจะตายด้วยครับจังหวะนี้ ก็ตี creep อยู่นะครับ นี่ไซคอบผู้ฆ่าเต่าครับเลเวลหกนี่ห้าวหาญชันชัยเห็นป่ะครับ เข้ามาหวดเต่ารัวๆครับทุก skill ที่มีครับ ใส่เข้าไปครับ เหมือนมีอลูกาดจะเห็นครับ
Enemy has slain.
เราได้มาครับแล้วก็ skill ใส่ไปครับนี่โดนไถครับหลบเข้าป่าครับหลบเข้าป่าแอบเหมือนจะหนีครับไม่ครับปั่น skill ใส่อลูกาดครับ หลบอยู่ในป่าอยู่ครับ skill ใส่มีอาไปทีนึงครับไทเกียว ulti ครับ skill ใส่ไทเกียวไปอีกสองจังหวะครับยังหลบอยู่ครับยังดื้อดื้อด้านครับ ulti ใส่ตามไทเกียวไปครับ โดนขึ้นดาบไทเกียวมาเกือบลาโลกครับ
Slain.
ถอยออกมาครับ ดูเลือดนะ <laughs> ดูเลือดครับดูความดื้อด้านครับกด regen มาแล้วครับนี่ครับ skill ใส่มีอาครับมีอาจะวิ่งเข้ามา ulti ใส่ skill หนึ่งตามเข้าไปในป่าแล้ว skill สองปั่นตามเข้าไปครับ ต้องกลับบ้านแล้ว <laughs> ดื้อด้านมานานแล้วครับ ว้าวกลับบ้านมาแล้วครับตอนนี้เลเวลแปดนะครับทีมเราเนี่ยสังเกตได้ว่าอลูกาดเลเวลหกนะครับ อลูกาดฝั่งตรงข้ามสิทีมเราก็เลเวลเจ็ดเลเวลแปดนะครับมีไลลาเนี่ยที่เลเวลเก้าเพราะว่าเขายืนเซนแล้วก็ฟาร์มยาวๆมานะครับเรายืนเลนคู่นะ ก็เลเวลจะช้ากว่านิดนึงครับ นี่ครับก็ฟาร์ม creep ครับ คือการออกมีดฟาร์มเนี่ยจะช่วยในเรื่องเวลาเราฟาร์ม creep นะครับหรือเคลียร์ creep เลนน่ะมันจะไวครับเพราะว่ามีดฟาร์มเนี่ยก็เพิ่ม damage โจมตี creep นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งถ้าเกิดออกอันที่สองนะครับเลเวลสองเนี่ยก็จะเพิ่ม damage โจมตี creep สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันแรงมากครับมันจะช่วยเราได้เยอะครับ นี่เราวิ่งมาแล้วเจอไทเกียวครับจ๊ะเอ๋ก็เลย ulti ใส่เข้าไปครับ หลาโลกแน่นอนครับไทเกียวครับแล้วก็วิ่งถอยหลังเพราะเจอไซคอบเหมือนกันครับไซคอบฝั่งตรงข้ามแรงกว่าครับแต่ไม่รอดครับเจอกงขังมาครับแล้วก็เฟย่าขย่ำมาครับ ตายไปตัวที่สองครับ ต้องบอกว่าหลังจากนี้เราจะเป็นผู้ชนะเอาไม่ใช่ หลังจากนี้คือความโหดเหี้ยมของไซคลอปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับอีกเก้าวินะครับว่ามันโยกมันแค่ไหนนะครับสำหรับคนที่ฝึกเล่นไซคลอปอยู่ต้องจัดนะครับ พี่เล่นเพราะว่าอ่าต้องบอกว่าเห็นน้องคนนึงเล่นแล้วก็เขาออก teleport แล้วเออก็เห็นโยกมันดีนะครับพี่ก็เลยนั่งลองคิดเกียร์อะไรของพี่ไปเรื่อยเปื่อยซึ่งตามปกติพี่แล้วพี่ก็ลองพี่เลนพี่เลนไปเรื่อย แต่ว่าอย่างที่บอกครับเวลาเล่นจริงจังก็อีกจริงจังครับไอ้เวลาเกรียนก็เกรียนครับอยากสนุกก็สนุกครับแค่นั้นเองคนเรามีหลากหลายอารมณ์ครับเวลาเล่นเกมบางคนแค่เล่นเกมเพื่อต้องเล่นครับอย่างพี่เนี่ยเล่นเกมเพื่อต้องเล่นครับ ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันครับไอ้คำว่าเล่นเกมเพื่อต้องเล่นเนี่ยเพื่ออะไรนะครับแต่ว่าตื่นมาก็เล่นเกมอ่ะเออมันคืองานของพี่อ่ะพี่ก็นั่งเล่นแล้วก็หาอะไรแปลกๆมาทำเรื่อยนะครับ เพื่อสีสันของการทำคลิปนะครับถ้าจะทำคลิปโชว์เก่งคงไม่มานั่งทำ คือถ้าทำคลิปโชว์เก่งคงทำได้ไม่เยอะหรอกครับ พี่เน้นโชว์เกียนอยู่แล้วครับเรื่องปกติครับเฟย่าเข้ามาครับ skill ไปสองจังหวะครับฆ่าเฟย่ามาตัวหนึ่งแล้วครับ สกอร์อยู่ที่หกนะครับนี่เข้าไปอีกแล้วครับเซเบอร์ปั่นไว้ให้ครับแล้วก็ skill skill เข้าไปครับมีไซคอบแหลมเข้ามาครับ ulti ใส่แล้วก็ปั่นเข้าไปแล้วก็ skill หนึ่งใส่มีอาตายไปอีกครับได้ double kill มาครับ แปดสองนะครับ หลายคนยังไม่เข้าใจจุดประสงค์การทำคลิปของพี่เลยนะครับ พี่ทำคลิปเพื่อเงินครับ <laughs> แหมก็จริงๆก็มันเกิดจากความสนุกที่ตอนนั้นทำอ่าทำเขาเรียกอะไรตอนแรกพี่เริ่มจากการทำคลิปมิวนะครับแล้วก็ ก็ทำมาเรื่อยครับ สนุกด้วยแล้วก็ได้เงินด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่แล้วก็เลยทำมาเรื่อยๆครับก็แค่นั้นเองครับ ไม่จำเป็นต้องโชว์เก่งครับเก่งไม่ได้แดกครับ เก่งไม่ได้แดกหมายถึงอะไรเก่งก็ไม่มีแดกครับเออ คือไม่ได้โชว์เก่งอ่ะเออก็เล่นให้ดูสำหรับผู้เล่นมือใหม่ครับสำหรับคนที่เขาเซียนเซียนแล้วเขาก็ไม่มานั่งดูพี่หรอก เอาจริงคนที่เขาเล่นเก่งๆแล้วเขาก็ไม่มานั่งดูพี่ก็แค่นั้นเออ เพราะว่าอย่างที่รู้ครับเขาก็คิดว่าเราทำโชว์เก่งแต่จริงๆเราไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับเออเราแค่ทำ เพื่อว่าให้ผู้เล่นใหม่ได้รู้ครับว่าเอ้ยเกียร์เป็นยังไง skill เป็นยังไงมี skin แบบไหนแค่นั้นเองเพราะว่าพี่ก็ได้โอกาสจากการที่ อ่าพี่ทำคลิปนะครับส่งด้วยครับก็ได้เพชรได้อะไรมานี่ครับดู ulti ไปโดน อ่าอลูกาดด้านหลังนะครับ ตอนแรกจะ ulti ใส่มีอาระยะคงไม่ถึงนะครับมันก็เลยไปหาลูกาด นี่ครับโยครับ เข้าไปใส่ในป้อมเลยป่ะ
Your team destroyed
มีอาไม่ตายครับแต่ว่าเราโดน skill ไซคอบมาครับ ตอนนี้ฆ่าไปสิบแล้วนะครับนี่ไทเกียวเข้ามาครับโยครับดูไซคอบโยครับปั่นครับเรียบร้อยครับกดไลค์ดู skill หนึ่งไปไหนอีกแล้วครับคือเวลากดเร็วๆมันชอบหลงบอกเลย เออมันชอบหลงนะครับนี่ครับจะโดนครับ ulti ใส่มาเฟย่าเข้ามาด้านหลังแต่กงเราขังไปแล้วครับแล้วก็ skill สองใส่ครับ ปั่น skill ตามไซคอบครับแล้วก็ slow ไว้หนึ่งจังหวะครับใช้มีดฟาร์ม slow แล้วก็ skill สองยัดไปครับ นี่ครับโยกอยู่ครับ ฆ่าไปสิบสองแล้วนะครับนี่ก็โยกอยู่หน้าบ้านครับเก๋าซะเหลือเกินครับ นี่ครับแก๊งตัวเล็กครับอยู่ข้างหน้าครับมีอาแหลมเข้ามาครับยี skill ใส่ไทเกียวเข้าไป skill ไทเกียวกระโดดเข้ามารวบเจอ skill สองเต็มๆครับแล้วก็ skill หนึ่งยัดเข้าไปอีกทีครับ ไลลาเจอมีอาสอยไปแต่เรายังไม่ตายครับยิงอยู่ครับฆ่ามีอามาอีกตัวครับเป็นสิบสามครับ ยังอยู่แนวหลังอยู่ครับมีไทเกียวแล้วเข้าไปรวบอะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> เพราะว่าเขาหายไปหมดแล้วนะครับ
Initiate retreat.
อย่างล่าสุดที่ทำคลิปพี่เลนพี่เลนของพี่อ่ะเออที่เอาไปเวทรักษาน่ะก็เพื่อความบันเทิงครับพี่ไม่ได้เสียดายดาวพี่ไม่ได้เสียดายอะไรอยู่แล้วครับเฉยๆครับดาวเมื่อไหร่ก็เก็บได้ครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง ได้ก็ได้แค่ สามหมื่นสองพัน เท่ากันนะครับ นี่ก็ตัวที่สิบสี่แล้วครับเอา skill สองยัดเข้าไปครับนี่ครับปั่นปั่นปั่นวนรอบป้อมครับ skill ใส่เฟย่า ulti เข้าไปนี่เข้าไปปั่นเลยครับเหิมเกิมขนาดหนักครับ แล้วก็ทีมไทเกียววิ่งเข้าไปครับฝั่งตรงข้ามรวบครับเรา skill หนึ่งยัดไป skill สองยัดเข้าไปครับนี่ครับ double kill ครับ ulti ใส่มีอาแล้วก็ปั่นตามแล้วก็ยัด skill ครับ triple kill ช่วงนี้กำลังเพลิดเพลินกับเนี่ยแหละ <laughs> กำลังเพลิดเพลินกับไซคอบมากครับยี่สิบสามสิบดาวตอนนี้มาจากไซคอบเลย ลง rank ไปบ้าเกียนอยู่คนเดียวถ้าใครดูอ่า stream สดจะเห็นนะครับ ช่วงนี้กำลังคลั่งไซคอบอยู่ครับมันครับเรื่องเรื่องมันมันมือครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลยครับนี่เข้าไปแทงป้อมด้วยนะครับเหิมเกิมเหลือเกินครับนี่ skill หนึ่งยัดใส่เข้าไปครับโอ้ย นี่เกือบตายครับเฟย่ากระโดดหนีครับไทเกียวเข้ามารวบเหลือนิดเดียวเลือดจะลดครับอาลูกาดเข้ามาสับกด skill สองแล้วก็ยิงดูดเลือดมาเฟย่ากระโดดตามขึ้นมา skill หนึ่งใส่ ulti ใส่อลูกาดแล้วก็ skill สอง skill หนึ่งซ้ำครับ step one two one two สิบเก้าแล้วครับ เนี่ยเอาจริงพี่ก็ลง rank ได้ไม่ใช่ลง rank ไม่ได้ครับแต่ว่าบางทีลง rank แล้วมันพากไม่ได้ครับมันเกมมันตึงครับ มันมันต้องใช้สมาธิเล่นเยอะกว่า ต้องบอกว่ามันใช้สมาธิเล่นเยอะกว่าครับ แล้วก็ลงแรงไปเกียนก็ไม่ดีครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเสียดาวอะไรกัน เราก็ไม่อยากให้คนอื่นเสียดาวนะ ไอตัวเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยึดติดกับเรื่องดาวอยู่แล้วครับ เฉยๆครับ แต่ว่าคนอื่นเขาเสียดาวก็ไม่ดีอ่ะ แต่อย่างนั้นที่พี่ลงไปคลิปล่าสุดนี่คือน้องๆตกลงกันไว้แล้วนะครับ ว่าเราจะลงไปเสียดาวกันนะครับ เออ เราคุยกันหน้าไลฟ์สดเรียบร้อยแล้วครับ ก็น้องๆเขาก็อยากลงครับ ก็เต็มใจเสียดาวก็นั่งหัวเราะกันทุกคนครับ ไม่เห็นมีใครเสียใจนะครับ ทั้งๆที่บางคนยังเพิ่ง epic อยู่ด้วยซ้ำเออ แต่ว่าน้องๆพี่มันก็นั่งขำกันอยู่ทุกคนน่ะ
Your team destroyed a turret.
นี่เฟย่าไม่กล้าเข้าแล้วครับ สยองมาแล้วครับ ก็เกียร์ก็เป็นเกียร์ที่เห็นเนี่ยครับ เป็นมีดฟาร์มนะครับ ยันปลุกเสกพลังงานควบแน่นผลึกน้ำแข็งนะครับรองเท้าลด cooldown แล้วก็เจาะเกาะเวทนะครับ ได้มาอีกหนึ่ง kill จากเฟย่าครับ ulti ใส่เข้าไปครับ จริงๆเราน่าจะได้เยอะกว่านี้ด้วยนะ ในบางจังหวะนะครับ แต่ว่าไลลาเขาก็ยิงแรงอยู่ Victory นะครับ นี่ก็เพิ่งขึ้นตำนานรุ่งโรจน์มาเมื่อวานนะครับ แต่จริงๆมันไม่มีผลครับ ตำนานกับตำนานรุ่งโรจน์เนี่ย จบซีซั่นได้ดาบ สองหมื่น เท่ากันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้อย่างอย่างที่รู้คือพี่อ่ะมันกับไซคอบพี่ก็เลยเล่นลงลงลง rank รัวๆเลยครับ เออแต่ถ้าเกิดช่วงไหนพี่ไม่มีตัวอะไรสนุกสนุกเล่นพี่ก็แบบเล่เปื่อยครับ จับคู่มั่งอะไรมั่ง เพราะว่าบางทีการ test เกียร์อย่างที่บอกครับ เกียร์บางเกียร์มันมันยากเกินที่จะไปลง rank อยู่แล้วครับสำหรับเกียร์ลง rank เนี่ย เอาจริงๆแล้วอ่ะลง rank อ่ะมันไม่ได้อยู่ที่เกียร์ทั้งหมดหรอก มันอยู่ที่ทีมด้วยครับ มันอยู่ที่ความสามารถทักษะของเราด้วยครับ เกียร์มันเป็นส่วนประกอบครับ ซึ่งแต่ละคนอาจจะถนัดเกียร์แตกต่างกัน หรือเกียร์ยุนเจ้าที่พี่เอาไปลง rank จนในไอ ไอ ดีใหม่เออ ไอ ดีใหม่พี่สามวันอ่ะขึ้นตำนานไปแล้วนะครับ ไอ ดี ไอที่ชื่ออ่า ซี อาร์ นะครับ นี่ก็ไม่ได้เล่นแล้วครับ เดี๋ยวไม่แน่พี่จะแจกด้วยครับ ไอ ดี ซี อาร์ น่ะ เออไม่แจกก็ขายแต่คิดว่าแจกดีกว่าครับ ไม่รู้จะขายขายก็มันก็ไม่มีอะไรนะ มีตัวละครสิบกว่าตัว แล้วก็มี skin สองตัวที่ได้มาฟรี แล้วก็จบซีซั่นนี้มันก็ได้ skin อีก skin หนึ่งแค่นั้นเองครับ เออน่ะสามวันขึ้นตำนาน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แมตช์นะครับ เล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แมตช์ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แมตช์นะครับ เป็นยุนเจ้าร้อยแมตช์แล้วก็ตัวอื่นน่ะรวมกันแล้ว ยี่สิบเอ็ด แมตช์นะครับ ก็ ใกล้จบซีซั่นแล้วครับ เหลืออีกสิบเจ็ดวันนะครับ ใครที่ยังไม่ขึ้นตำนานนะครับ หรือใครที่ยังไม่ขึ้นมาร์ทดีกว่า เอาแค่มาร์ทก่อนก็ได้นะครับสำหรับหลายๆคนที่หัดเล่นใหม่นะครับ ถ้ายังไม่ขึ้นมาร์ทรีบขึ้นมาร์ทนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจบซีซั่นแล้วเราจะได้ skin ฟรีหนึ่งอันนะครับ โดยที่เราไม่ต้องซื้อครับ เกมนี้ไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้ครับ แต่สำหรับพี่เนี่ยมันคือการงานครับ ตรงที่พี่ทำนี่คืองาน แล้วหลังๆเนี่ยพี่ก็ไม่ได้เติมแล้วครับ หลายๆคนน่าจะรู้ครับ เพราะว่าพี่ทำคลิปส่ง พี่เป็นนักพากย์ในเพจนะครับ ซึ่งพี่ก็ได้เพชรฟรีมาใช้ในการซื้อ skin นะครับ เพื่อมาทำคลิปนะครับ อาจจะมีเติมบ้างก็แค่แสงดาวครับ เพราะว่าแสงดาวเนี่ย อ่า จริงๆถามว่าแสงดาวเนี่ยสามารถเอาเพชรแลกได้ไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะ น่าจะขอแลกเขาได้เหมือนกันแหละ แต่ว่าก็เป็นการสนับสนุนเกมไปด้วยครับ มันไม่ได้ยากเย็นนะครับ เพราะว่ารายได้จากการทำคลิปของพี่เนี่ย มากกว่าพี่เติมอ่าไปเป็น มากกว่าที่พี่เติมไปเป็นสิบเท่าร้อยเท่าอ่ะ เออ ต้องบอกว่าน่าจะเกือบร้อยเท่าได้ครับ เออ ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า ซึ่ง ไม่ได้เติมมาเพื่อโชว์ครับ เติมมาให้คนดูได้ดูครับ เติมมาให้คนที่ติดตามคลิปพี่ได้ดู เท่านั้น ซึ่งหลายๆคนน่าจะเห็นครับ บางตัวเนี่ยพี่เติมมาพี่เล่นแค่เกมสองเกมพี่ก็ไม่ได้เล่นครับ แต่นี่คือการงานครับ นี่คืออาชีพของพี่ครับ นี่คือสิ่งที่พี่รักครับ และพี่จะเดินต่อไปครับ อย่างที่พี่บอกครับ มีโปรเจกต์อีกมากมายในหัวสมอง แต่ช่วงนี้ร้อนชิบหายเลย แล้วก็เป็นร้อนในด้วยครับ แล้วก็เลยทำอะไรไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเจอกันแน่ครับ เดี๋ยวเจอกันแน่ครับ เตรียมตัวได้เลยครับลินเอดก็ใกล้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราได้เล่นกันแน่นอนครับ พี่ว่าจะ cast ลินเอดอยู่เหมือนกันครับ โอเคครับ จบคลิปนี้แค่นี้ละกัน ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่ ชนะใน rank เจ็ด เห็นไหมเห็นไหม ชนะต่อเนื่องใน rank เนี่ย ไอไซคอปล้วนๆเลย